สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะครับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บ มามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้แกงหน่อไม้แกงเปอะ มาฝากสู่พี่สู่น้องกินนำกันพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ แกงหน่อไม้ใส่กุ้ง ใส่เห็ดใส่หมกบวบ ใส่น้ำยานางพี่น้อง มามาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนี่ผักกับผักแกมมันก็สิมีนี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยผักกระเฉด แล้วก็ ผักขะแยง ผักชี หน่อยหนึงพี่น้อง มามาแซมกันบ่ว่าลายใหญ่ห่างนี่ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวพี่น้อง อยู่หลังห้องคือเก่ามื้อนี้ คมต้นไม้ มามาพี่น้อง กินแกงหน่อไม้แซ่บๆนำกันพี่น้องแกงใส่ใบยานาง ใส่น้ำยานางพี่น้อง ใส่เห็ด ใส่ฟักทองมามาคำแรกแหกมัน แซ่บๆนำกันมื้อนี้ คนเดียวคือเก่า อืม แกงหน่อไม้ใส่กุ้งทุกคน อืม กับผักชี ใส่น้ำยานางข้นๆเลยทุกคนแซ่บ แซ่บๆใส่ข้าวเบื่อ อืม ผักกระเฉด อืม น้ำเข้มข้นนัวขนาดพี่น้อง อืม แกงใส่กุ้ง อืม ได้พริกมาหลายหน่วยทุกคน ครับ อืมกุ้ง แกงใส่กุ้งแกงหน่อไม้ใส่กุ้ง อืม ผักขะแยง หอม ใส่เห็ดอันนี้ทุกคนเห็ดหูหนูบ่มี มันสิมีฟักทองมีเห็ด มีมะบวบ อืม หอมน้ำยานาง นัวนัว อืม ผักกระเฉดนี่ก็กรอบกรอบ อืม หน่อไม้นี่สดๆเลยทุกคน หน่อไม้สด นำมาใหม่ๆแล้วก็มาต้ม บอกแล้วก็ต้มแกง อืม บักหลายทุกคน ลองเบิ่งบ่าวทองสิกินเบิดบ่ คนเดียวกิน เกือบเต็มถาด อืม น้ำเข้มข้นขนาด สุดยอด อืม หวานหวานหน่อไม้ทุกคน <coughs> แซ่บ หวานคักอีหลี สมชื่อว่าหน่อไม้แบบเขาหามาใหม่ๆทุกคน อืมตะไคร้ ใส่ตะไคร้นำ อืม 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 กุ้งทุกคน อืม โอ้สุดยอดเลยทุกคน เหือแตกเหือแตน อืม อืม น้ำข้นเป็นข้นเลย เข้มข้นขนาด จังซี่แหละพี่น้องแกงเองนี่น้ำเข้มข้น ซื้อกินนี่คนละอย่างกันเลยทุกคน แกงเองน่ะบู๊ย เอาใส่เฮาเน้นเครื่อง เอาใส่เครื่องหลายๆนะโอ้แซ่บ นี่น้ำเข้มข้นขนาด อืม อืม อ่ะพี่น้องคำสุดท้าย ปู้น้ำ น้ำนัวขนาดเข้มข้น อืม ปลาพี่น้อง สุดยอดอีหลี เบิดความบรรยายความมันแซ่บความมันนัว น้ำเข้มข้นขนาดพี่น้อง เอา เบิดเกลี้ยงแต๊บอิ่มหนำสำราญ นี่เขาบ่ค่อยเน้นปานใดทุกคน เอาพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็อู้สุดยอดอีแซ่บคักขนาด อิ่มหนำสำราญ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นะทุกคน ว่าบ่าวทองสิได้หยังมากินมาฝากเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ